อุทกภัยขึ้น ที่จังหวัดของเรานะทำให้ น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำล้นตลิ่ง บ้านเรือนราษฎรได้รับความเดือดร้อน ตามมติ คณะรัฐมนตรีวันที่ 15 พฤษภาคม 2554 อนุมัติในหลักการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยครัวเรือนละ 5,000 บาท สำหรับภัยพิบัติ ตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคม ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน รวม 62 จังหวัด มีจังหวัดกาฬสินธุ์รวมอยู่ด้วย ในกรณี ของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นกรณีที่ 2 คือน้ำท่วมเกิน 7 วัน นะครับในจำนวน 1,257 ครัวเรือน ครัวเรือนละ 5,000 บาท เป็นเงิน 6 ล้านกว่าบาท การจ่ายเงินช่วยเหลือ ครัวเรือนละ 5,000 บาทในครั้งนี้ เป็นเงินช่วยเหลือเยียวยา เป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขในเบื้องต้น อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ มีผู้
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด กาฬสินธุ์ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านเกษตรอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้อง ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ที่ได้รับผลกระทบ จากอุทกภัยที่ผ่านมาน้ำท่วม บ้านเรือนเกิน7วัน ก่อให้เกิดความเสียหายกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัย วันนี้ก็คิดว่าคงเป็นวันที่ พ่อแม่พี่น้องทั้ง130กว่าครัวเรือนในเขตอำเภอเมือง กาฬสินธุ์เราคอย สำหรับเงิน ช่วยเหลือ ครัวเรือนละ 5,000 บาทในการไปซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ที่รับผลกระทบจากอุทกภัยในห่วงที่ผ่านมา ขออนุญาตกราบเรียนว่ารัฐบาลชุดปัจจุบัน ภายใต้การนำของท่าน นายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ให้ความสำคัญในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่ประสบกับสาธารณภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ประสบกับ ภาวะอุทกภัย ในห่วงที่ผ่านมา และก็ เราจะเห็นได้จากความจริงใจ ของรัฐบาล ภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ว่า มีความมุ่งมั่นมีความจริงใจที่จะช่วยเหลือจะเยียวยาพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย จะเห็นได้จากรัฐบาล ได้มีการ แก้ไข ระเบียบ วงเงินในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ถ้าในส่วนของ พื้นที่การเกษตรพื้นที่นา จากเดิม 1,600 กว่าบาทต่อไร่ รัฐบาลก็ได้ปรับรอบนี้เป็น 2,222 บาทใช่ไหมครับเพิ่มวงเงิน ในการเยียวยา แล้วก็สำหรับบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมเกิน7วันเดิมก็ไม่มีระเบียบ ที่กำหนดวงเงินช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 ไม่มี มีแต่งบซ่อมแซมทั่วไปถ้าเสีย ชำรุดเสียหาย แต่รัฐบาลนี้ก็ด้วยความห่วงใยว่ามันคงต้องมี ภาระกับพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมขังบ้านเรือนก็กำหนดระเบียบขึ้นมาใหม่ ในการที่จะให้ หลังคาเรือนที่ถูกน้ำท่วมเกิน7วัน ได้รับเงินช่วยเหลือ ครัวเรือนละ 5,000 บาท เพื่อไปใช้จ่ายในการซ่อมแซมบ้านเรือนถ้าจะมีความเสียหาย ถ้าไม่เสียหายมากมายอะไรก็เป็นการปลอบขวัญ พี่น้องประชาชน ซึ่ง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันถึงความห่วงใยที่ทางรัฐบาลมีต่อพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีนะครับก็ พี่น้องอาจจะรอคอยมานานพอสมควรซึ่งก็อยากจะเรียนว่านโยบายของทางรัฐบาล แนวทางปฏิบัติของทางจังหวัดพยายามเร่งรัด ที่จะให้พี่น้องได้ เงิน ช่วยเหลือมาโดยเร็วที่สุดอย่างไรก็ตามเงินช่วยเหลือนี้ อย่างไรก็ตามเป็นเงินที่มาจากภาษี อากรของพี่น้องประชาชน เป็นงบประมาณแผ่นดิน การใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินก็ต้องมีระเบียบกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะรอบคอบรัดกุมไม่ให้รั่วไหล เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็น จุดอ่อนในแง่ของมีขั้นตอน มีการตรวจสอบ ค่อนข้างจะมากดูเหมือนพี่น้องก็จะมีความเหมือนยุ่งยาก แต่ก็เพื่อให้การใช้จ่ายเงินมันรอบคอบรัดกุมแล้วก็มันไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนี้เนี่ย พ่อแม่พี่น้อง คงจะต้องขอบคุณหน่วยงานอย่างน้อยก็2หน่วย หน่วยแรกก็สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่พ่อแม่พี่น้องอาจจะต้อง ชมเชยนึกถึงก็คือธนาคารออมสินซึ่งเป็นหน่วยโอนเงินมาจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องซึ่ง ธนาคารออมสินทุกสาขาก็ทำงานด้วยความรวดเร็วเต็มที่ในส่วนขั้นตอนของธนาคาร และก็ทำงานด้วย ถือว่ามันเป็นหน้าที่ที่จะต้องเยียวยาต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องฉะนั้นวันนี้ ความช่วยเหลือก็เลย เริ่มลงมาในรอบแรก นะครับซึ่ง ในหลายจังหวัดก็ยังไม่ได้รับแต่จังหวัดเราก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มจังหวัดต้นๆที่จ่ายเงินช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาทได้เร็ว นะครับฉะนั้นก็ ขอแสดงความ ยินดีกับ ทุกท่านนะครับที่จะได้รับเงินในวันนี้ก็เงินถ้าว่าจะมากไหมมันคงไม่มาก 5,000 บาท ท่ามกลางค่าครองชีพปัจจุบันนะครับแต่ก็ขอให้ถือว่าเป็นน้ำใจ เป็นความห่วงใยที่ทางราชการ โดยเฉพาะยิ่งทางรัฐบาล มีต่อพ่อแม่พี่น้องแล้วกันแล้วก็ เงินทองเดี๋ยวนี้หายากก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับใช้ในสิ่งที่จำเป็นนะครับใช้ใน เรื่องที่ควรจะใช้ถ้าตรงนี้ 5,000 บาทเหมือนน้อยมันก็จะมากถ้าเรารู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ในสิ่งที่มันจำเป็นนะครับฉะนั้นก็ในนาม ของจังหวัดก็ต้องขอขอบคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งในส่วนของสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ก็ดีธนาคารออมสินก็ดีแล้วก็หน่วยงานในระดับพื้นที่นะครับทางอำเภอทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้ช่วยกันสำรวจและก็ยืนยันความเสียหายให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งนี้ก็จะได้ช่วยให้ขวัญกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องกลับคืนมานะครับแล้วก็ในโอกาสข้างหน้า ในส่วนของความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง ทางจังหวัดถือว่ามันเป็นหน้าที่ ที่จะต้องดูแลจะต้องช่วยเหลือต้องเยียวยา ข้างหน้าถ้ามีเหตุ เดือดร้อนเหตุที่ทำให้กระทบต่อความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้อง ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พร้อมที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องในโอกาสต่อไปด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกส่วน อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้ดำเนินพิธีการมอบเงิน ช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาทให้กับพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่อำเภอเมืองที่ประสบอุทกภัยต่อไปครับขอขอบคุณครับ
ตำบลภูดิน ครับและตำบลห้วยโพครับ ครับก็ครบทั้ง4ตำบลหน้าใช่ไหมครับเอาแถวหน้าแถวหน้าเรียนเชิญทุกท่านแล้วแถวเข้าแถวด้านหน้านะแถวด้านหน้าครับ เป็นมีพิธี มอบออกทางทีวีนะครับท่าน บ้านม่วงท่าคำครับมีบัญชีชื่อนี้อยู่ ขอให้เตรียมตัวตามลำดับ1 2 3 4 5 ถึง130นะครับ เงินเดือน2 ชั่วโมงละแสน ดูชื่อได้ไม่ใช่เลย ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทำไมได้รับผลกระทบ แต่ไม่มีชื่อในบัญชี อะไรประมาณนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนว่าเดี๋ยวเราตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าข้อมูลที่ได้มา ก็ได้มาจากทางหมู่บ้าน หมู่บ้านก็ผ่าน การ รับรองของทาง เทศบาลก็คือท่านนายกเทศมนตรีเป็นผู้รับรองมา รับรองมาเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นนะผ่านอำเภอมาอำเภอก็ตรวจสอบถูกต้องแล้วว่ามี การรับรองจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลมาเรียบร้อยแล้วก็ส่งต่อไปยังกก.สำนักงานกก.ก็ตรวจสอบให้ถูกต้องอำเภอส่งไป
อ้าว
ส่งต่อไปยังรัฐบาล
เรียบร้อยแล้วลุกยืนขึ้นครับ
รัฐบาลก็ครม.ก็อนุมัติ ออกมาตามยอด
ไป
ที่ทาง
จ่ายท่านวิการนะ
สำนักงานกก.แจ้งไป
อ้าวยิ้มหน่อยเด้อรับเงินแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้ามีการ ส่งข้อมูล
ดีเด้อ
ที่ไม่ผ่านทาง
ครับ ใช่
ที่จ่ายให้เฉพาะเรื่องน้ำท่วมหลังคาบ้านบ้านละ 5,000 นอกจากนั้นเป็นการ
รัฐบาล ภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ความสำคัญ กับการเยียวยาการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ที่เป็นรูปธรรม ในอุทกภัยในรอบนี้มีการปรับวงเงินช่วยเหลือความเสียหายทางด้านการเกษตรโดยยิ่งที่นาข้าวของราษฎรที่เสียหายเนี่ยเพิ่มวงเงินความช่วยเหลือจากเดิมเนี่ยไร่ละประมาณ 1,600 บาทเป็นความเสียหายในรอบนี้รัฐบาลจะจ่ายเงินช่วยเหลือชดเชยความเสียหายไร่ละ 2,222 บาท ที่สำคัญสำหรับบ้านเรือนราษฎรที่ถูกอุทกภัยถูกน้ำท่วมขังเกิน 7 วัน รัฐบาลได้กำหนด วงเงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้นใหม่ โดยจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือหลังคาเรือนที่น้ำท่วมขังเกิน 7 วันเนี่ยครัวเรือนละ 5,000 บาท เพื่อให้พี่น้องประชาชนไปเป็นค่าใช้จ่าย ในการดูแลซ่อมแซมบ้านเรือนบางส่วนที่อาจจะมีความชำรุดเสียหาย ก็ถือว่าเป็นความห่วงใยของพี่น้องประชาชนและทางรัฐบาลก็ได้เร่งให้ทุกจังหวัดสำรวจความเสียหาย รายงานไปยังส่วนกลางเพื่อที่จะได้อนุมัติและโอนเงินผ่านทางธนาคารออมสินมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ในวันนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับอนุมัติวงเงินช่วยเหลือ ครัวเรือนที่ถูกน้ำท่วมขังเกิน 7 วัน 1,257 ครัวเรือน ที่ได้เสนอไปได้รับอนุมัติทั้งหมดและก็ด้วยความกรุณาของทาง ธนาคารออมสินก็ได้เร่งดำเนินกระบวนการในเรื่องการโอนเงินและก็นำเงินสด มามอบให้กับพี่น้องในเขต อำเภอต่างๆของจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 18 อำเภอพร้อมกันในช่วงเช้าของวันนี้วันที่ 13 ก็พี่น้องทั้ง 1,257 ครัวเรือนก็จะได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลครับก็พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ น้ำท่วมขังบ้านเรือนเกิน 7 วันฝากมาขอบคุณรัฐบาลขอบคุณพระท่านนายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนด้วยครับที่ห่วงใย และก็เร่งรัดช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับช่วงนี้อากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องครับทางจังหวัดเราเตรียมพร้อมรับมือ
ครับ จริงๆทางจังหวัดได้แจ้งให้อำเภอทุกอำเภอ ประสานกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมความพร้อมในการที่จะรับสถานการณ์ภัยหนาว เตรียมความพร้อมในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยหนาว อันนี้ก็ได้มีการสำรวจครัวเรือนยากจนครัวเรือนที่มีความขาดแคลนผ้าห่มเครื่องกันหนาว พร้อมแล้วนะครับ เพื่อที่จะรอเงื่อนไข การประกาศสถานการณ์ ภัยหนาวตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ทางราชการกำหนด คืออุณหภูมิต่ำกว่า 15 องศาติดต่อกันเกิน 3 วัน นะครับอย่างไรก็ตามในเบื้องต้นขณะนี้เนี่ยหลายหมู่บ้าน มี ภาวะภัยหนาวเกิดขึ้นแล้ว ในเบื้องต้นเนี่ยทางอำเภอได้ประสานทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทางอบต.ก็ดีทางเทศบาลตำบลก็ดีได้ตั้งงบประมาณของท้องถิ่นไว้ส่วนหนึ่ง ก็จะได้เยียวยาในเบื้องต้นสำหรับครัวเรือนที่ประสบภัยหนาว อีกส่วนหนึ่งก็จะมีภาคเอกชน มูลนิธิสมาคมต่างๆได้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มอบผ้าห่มเครื่องกันหนาวให้กับพี่น้องประชาชนทั้ง 18 อำเภอไปส่วนหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นคิดว่าในพื้นที่เนี่ย ก็สามารถ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปได้ เมื่อสถานการณ์เข้าขั้นถึงการประสบภาวะ ภัยหนาวจริงๆก็จะได้มีงบประมาณของทางราชการ มาจัดซื้อผ้าห่มเครื่องกันหนาวแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป